พระเอกมาแล้ว มีเจออะไรมั่งวะ sentry อยู่ข้างหน้า sentry หนึ่ง engineer ตัวหนึ่ง น่าจะแค่นี้แหละมั้งกูวิ่งแม่ง นะ เฮ้ยเฉียวเฮ้ยแม่งมันยิงแล้วเฮ้ย ไปดีกว่านั่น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 โอ้โอ้กูหลบได้กูหลบได้โอ้โหโอ้โหไปแล้วไปแล้วโอ้โหโอ้โห โอ้ยเชยกูเจอทางแบบนี้อีกกระโดดแม่งเลย โอ้กระโดดโอ้โหโอ้โหกระโดดแบบ professional โอ้โหกูเจ็บเลย เฮ้ยนั่น Pyro ด้วยว่ะ โอ้โหจะหนีอายไปไหนเด้ออาย จะหนีอายไปไหนเด้ออายกูไปแล้วกูไปแล้ว โอ้ยอย่าหนีสิอย่าหนีเอ้ย ไปแล้วกันไปกัน Pyro โอ้ข้างหน้ามันมีรถไฟด้วยว่ะ งั้นกูต้องไปแล้วแมน มันมีรถผ่านมาแล้วอ่ะกูไปแล้วกูไปแล้วนั่นนั่นนั่น นั่น โอ้นั่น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  โอ้นั่น ไปเลยรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในป่า กูไปแล้วไปแล้วกูไปแล้ว แซนด์วิชใหญ่เท่าพ่อเลยอ้ออ้อโฆษณา แซนด์วิชใหญ่เท่าพ่อเลยเฮ้ย หวัดดีไอ้อ้วน อะไรไอ้ผอม อ๋อเมื่อกี้กูลืมแนะนำตัวเลยกูชื่อสเกลอายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ ที่นี่กูใหญ่อะ ต่อยแม่งเลย แม้ว่าจะให้กูไปกระทืบแม้ว่ากูจะวิ่งหนี sentry เท่าไหร่ sentry ก็ยังยิงกูไม่โดนถึงแม้จะเป็นเลเวล3เลเวล4แม่ก็ยังยิงกูไม่โดนนี่แหละ พลังตูใจ โอ้ โอ้โหตัวแตกเลยโอ้ตัวแตกเลย อุ้ยผมตั้ง heavy ใหม่กัน อี เอ้ยในโอ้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  ไม่ว่าจะเป็น Skibidi Toilet Spy กูแม่ง ช่วยด้วยแขนกูหัก ช่วยด้วย หรือแม้แต่ Pyro กูก็เด้งเด้งมันมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นแถวนี้กูใหญ่ว่ะ โอ้กูขอแดกเออโอ้ยโอ้แดกแซนด์วิช มากูมาโอ้โหเกากระดูกหักไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว อยู่ไหนวะอยู่ไหน อะไรเงี้ย อ้าวกูมาแล้ว นี่แน่ โทษทีว่ะแถวนี้แม่งเถื่อนอะ แต่ อร่อยอร่อย อ่ะ ผมลืมบอกไปเลย ต้นคลิปก็ถ้าใครไม่ได้ดูตืดตืดตืดผมก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจ คือผมลืมไปแหละไม่เป็นไรนะ อ่ะไอเฮฟวี่น้อยไหม น้อยไหม กูแค่จะบอกว่ามันหมดอายุแล้ว เข้าห้องน้ำปุดปุดแน่ หมดอายุแล้วเหรอโอ้ โอ้โทษทีกูทืบคนอ่ะ เออตบห้องน้ำอยู่ไหนวะโอ้ โอ้โอ้กูขี้แตกเนี่ยโอ้ วันนี้ไม่เป็นไรหรอกท้องเสียโอ้โอ้ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดโอ้โอ้ไม่ไหวแล้วโอ้โอ้ขี้แตกโอ้โอ้ไม่ไหวแล้วโอ้ห้องน้ำอยู่ไหนโอ้ แล้วกูไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเออรอแป๊บนึงอ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อโอ้มันจะออกแล้วอ๋อ อ๋อ โอ้โห โอ้โอ้ โอ้โหโอ้โอ้ โอ้ ว้าย เออ เคเคกูเคเออกูเคอ่ะโอ้เออกูหยิบโถขี้โอ้โห โอ้โอ้โอ้กูหยิบโถขี้เออเออ เออเออไม่ไหวแล้วโอ้ กูไม่ไหวแล้วเออโอ้ตอนพิเศษโอ้โอ้โอ้กูไม่ไหวแล้วโอ้โอ้ตกท่วมโอ้โอ้ตกท่วมโอ้ โอ้ ผลสุดท้ายกูก็ต้องมาจบที่ห้องน้ำเนี่ยโอ้ขี้เลยโอ้โหโอ้โห กูไม่ไหวแล้วโอ้ โอ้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  โอ้ โอเคอ่ะกูขี้อ่ะกูขี้ กูเป็นขี้ เนี่ยกูขี้ไปไง โอ้ โอ้ขี้โอ้ โอ้ โอ้ยมันขี้แล้วหน่อยโอ้ย บุกเข้าห้องน้ำมึงเนี่ย เดี๋ยวโอ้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 ไม่ไหวแล้วโอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้โหขนาดรถถังหยุดไม่ได้อะนี่ไงโอ้โหขนาดรถถังมันหยุดไม่ได้อะโอ้ อุ้ยไม่ระเบิดไม่ต้องระเบิดต้องระเบิด